ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านของชิ้นส่วนรถยนต์มาปีนี้จะครบปีที่
ค่ะ
ห้าสิบ แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนการทำงานชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยก็ด้วยความที่เราเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือมีพี่น้องทั้งหมด หก คน แล้วก็พ่อกับแม่ก็รวมทั้งหมด แปด คน แต่ละคนก็รับผิดชอบเกี่ยวกับทางด้านของชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งนั้นเลย คือซึ่งมีผมนี่แหละคิดต่าง คือผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับทางด้านของงานบริการ ก็เลยมีสิ่งที่อยากจะทำธุรกิจที่ใจที่ทำให้ตัวเองแบบรักแล้วก็ชอบในสิ่งที่เป็นทางด้านของงานบริการ
ค่ะ
ก็คือมาทางด้านของสนามกอล์ฟแล้วก็ทางด้านของตัวโรงแรม
อ่า อ่าคือชอบงานทางด้านบริการ
ใช่ครับ ก็เรียนทางด้านของนิเทศศาสตร์มาด้วย
อ๋อ ค่ะ
สาขาวิทยุโทรทัศน์ก็ชอบงานบริการก็ได้สัมผัสจริง มีการถ่ายทำออกไปจริงได้โชว์ความสามารถจริง ได้โชว์ไอเดียที่เรามีอยู่ผลิตออกมาให้ทางด้านของผลงานที่ให้ทางด้านของสื่อมวลชนได้ได้ทราบได้เห็นอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการชอบส่วนตัว
อ่าเป็นจุดเริ่มต้น บางทีพ่อกับครอบครัวอาจจะมีกิจการหนึ่ง แต่ไม่แน่เสมอไปที่เราจะต้องทำของกิจการครอบครัว
ใช่ครับ เราต้องพยายามแตกลายของเราออกไป
อ่า
คือลักษณะว่าตัวทางด้านของตัวชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมทำด้านของทางด้านของสนามกอล์ฟเนี่ยก็คือเป็นการ
อ่า
support ทางด้านของตัวชิ้นส่วนยานยนต์ด้วย เพราะว่าในธุรกิจของเราเนี่ยมีการติดต่อกับทางด้านของบริษัทไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือต่างชาติอย่างเงี้ยฮะก็คือบางทีทางด้านของการกระชับความสัมพันธ์ทางด้านไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือการทานอาหารอย่างเงี้ยก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าการกีฬาทางด้านกอล์ฟเนี่ยช่วยกระชับความสัมพันธ์
ค่ะ
หรือว่าการจะทำความรู้จักอะไรกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้น
อ๋อ อืม
หรือแม้กระทั่งอุปนิสัยต่างๆ เราก็สามารถรู้ได้จากการกีฬากอล์ฟนี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่เรา
อ๋อ
ต่อยอดขึ้นไปในการทำงานเกี่ยวกับทางด้านของงานบริการ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งงานบริการในส่วนนั้นก็มาจากทางด้านของกอล์ฟเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืมก็เลยมีความสนใจธุรกิจทางด้านนี้ปีเตอร์